ตอนเด็กๆเวลาเล่นเกมผมเบื่อมากที่ต้องดู intro ดู cutscene เมื่อไหร่มันจะจบสักทีฟังก็ไม่ออกจะได้เล่นตอนไหนก็ไม่รู้แต่พอโตขึ้นเนี่ยเริ่มชอบเนื้อเรื่องมากขึ้นพูดง่ายๆคือพอฟังรู้เรื่องแล้วก็รู้สึกว่าช่วง intro หรือช่วงอารัมภบทนี่แหละมันซ่อนอะไรเอาไว้เยอะกว่าที่คิดมันเป็นศิลปะการเล่าเรื่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของเกมและอินไปกับมันแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับที่ intro ของบางเกมมันนานโคตรๆมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่เรายังไม่ได้เล่นเกมอีกเหรอทำไมมันยาวจังทำไมเขาเลือกเล่าแบบนี้วันนี้ผม mheegamer จะพามาดู intro ของเกมเทพที่นานหรืออย่างน้อยผมก็รู้สึกว่ามันนานเกมเหล่านี้เป็นยังไงเขาต้องการจะสื่ออะไรกันแน่มันทำให้คุณอินไปกับเกมหรือเปล่ามาดูกันดีกว่าครับเกมแรกขอพูดถึง Kingdom Hearts ภาค 2 ครับสุดยอดเกมอบอุ่นหัวใจธีมแฟนตาซีเรื่องราวการเดินทางข้ามจักรวาลการเดินทางของโซระและผองเพื่อนเพื่อต่อสู้กับเหล่า Heartless และกอบกู้โลกหลายใบเอาไว้เกมนี้เป็นเกมที่ใช้ character จาก Square Enix และ Disney เอามาผสมกันได้อย่างลงตัวใน Kingdom Hearts ภาค 2 เกมมี intro ที่น่าจดจำสุดๆอีกภาคหนึ่งครับเพราะมันใช้เวลาถึง 2 ชั่วโมงในการเล่าเรื่องแถมไม่ใช่ intro ธรรมดาธรรมดาแต่ว่ามันเล่าเรื่องได้เจ็บปวดหัวใจมากๆทั้งที่เกมเนี่ยมันมาในธีมดิสนีย์แฟนตาซีผมเคยทำคลิปสรุปเรื่องราวเอาไว้ด้วยไปหาดูได้นะครับแล้วมันยาวยังไงแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนิดหน่อยแล้วกันสำหรับใครที่ไม่คิดจะเล่นอยู่แล้วนะครับคือในภาคก่อนหน้าพระเอกของเรามันมีเหตุให้ต้องหลับไปและไม่รู้ชะตากรรมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาในภาคนี้เปิดเรื่องมาด้วยตัวละครใหม่ครับที่ชื่อว่า Roxas คือพอเปิดมามันทำให้คนเล่นเกมงงกันไปเป็นแถบๆว่ามึงเป็นใครวะเป็นตัวละครใหม่ monster แบบใหม่เมืองใหม่ทุกอย่างใหม่หมดแต่ว่าไอตัวเอกที่ชื่อว่า Roxas เนี่ยตอนกลางคืนมันจะฝันครับมันจะฝันถึงโซระพระเอกของภาคแรกแล้วเรื่องมันจะเล่าแบบ slow burn ครับว่า Roxas เนี่ย เป็นเด็กหนุ่มที่มีความสุขอยู่กับเพื่อนๆใช้ชีวิตช่วงปิดเทอมฤดูร้อนเล่นด้วยกันเที่ยวด้วยกันไปงานแข่งเทศกาลต่างๆด้วยกันไปกินไอติมด้วยกันแน่นอนว่ามันเปิดมาแบบมีความสุขแต่ระหว่างนั้นเขาก็พบว่าที่เมืองและรอบๆตัวมันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมากมายอย่างเช่นเจอคนชุดดำๆมาบอกให้ทำนู่นทำนี่เจอคนมาสู้กันหรือเรื่องแปลกๆที่เพื่อนในกลุ่มจู่ๆก็จำเขาไม่ได้ไม่มีความทรงจำของเขาสุดท้ายแล้ว Roxas รู้ว่าตัวเองเป็นแค่ร่างแยกของโซละและอาศัยอยู่ในโลกจำลองที่สร้างขึ้นเพื่อรอพระเอกตัวจริงตื่นขึ้นมา และเกมมันปิดท้ายด้วยที่ว่าเมื่อการเดินทางครั้งใหม่ของโซระเริ่มขึ้นปิดเทอมฤดูร้อนของ Roxas ก็จบลงพอโซระพระเอกของเราตื่นขึ้นมาตัว Roxas ก็ค่อยๆสลายหายไปแล้วก็จบ intro นำเราเข้าสู่การผจญภัยครั้งใหม่ของโซระและผองเพื่อนตอนเล่น intro จบผมแอบเซ็งมากๆแบบเอ้าปู character มาอย่างนานแล้วทำไมบทสรุปมันกลายเป็นอย่างนี้ แน่นอนครับว่าเกมไม่ได้ทิ้ง Roxas ไปไหนแต่กว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเฉลยเนี่ยมันล่อไป3ภาคซึ่งใช้เวลานานมากๆเป็น10ปีคนเล่นแม่งรอกันจนแก่ภาคแรกเล่นตอนมัธยมใช่ไหมเรียนจบมหาลัยทำงานแล้วแม่งเพิ่งจบอ่ะคือ intro ว่านานแล้วระยะเวลาการรอแม่งนานกว่านี่ดีกว่าครับซีรีส์ต่อไปยาวไม่แพ้กันนั่นคือซีรีส์ Metal Gear สุดยอดเรื่องราวของสายลับโดยผู้กำกับฮิเดโอะ โคจิมะสมัยที่ยังอยู่โคนามิคือถ้าเกิดพูดเรื่องความยาวของ intro เนี่ย Metal Gear ก็ไม่แพ้ใครครับและ intro แต่ละภาคอ่ะมันยาวมากๆยาวใช้ได้เลยวันนี้จะพูดถึง2ภาคครับภาคแรกคือ Metal Gear ภาค3 Metal Gear Solid 3 ภาคนี้เนี่ยเล่าเรื่องราวของ Naked Snake สุดยอดสายลับที่ถูกส่งไปทำภารกิจที่โซเวียตและนำสู่เรื่องราวการหักมุมและการเสียสละของตัวละครที่สุดซาบซึ้งประทับใจซึ่ง intro ภาคนี้เนี่ยกินเวลาไปมากกว่าครึ่งชั่วโมงเป็นครึ่งชั่วโมงที่คนเล่นไม่ได้ทำอะไรเลยแค่นั่งดูอย่างเดียวเพราะว่าเกมใช้การเล่าเรื่องแบบ cutscene ยาวๆเหมือนดูฉากเปิดตัวของซีรีส์สุดยิ่งใหญ่อะไรประมาณนั้นคือเปิดตัวมาด้วยฉากโดดเครื่องบินแล้วก็เล่าย้อนไปถึงสาเหตุที่ต้องมาทำภารกิจมีการสอนคนเล่นเรื่องสงครามเย็น Cold War มี footage ที่ใช้คนจริงประกอบคำอธิบายจากนั้นสเน็กก็กระโดดลงสู่เครื่องบินลงสู่พื้นเดินเดินฟังรายละเอียดภารกิจไปอีกพักใหญ่จากนั้นเนี่ยเกมเลือกที่จะเล่ารวมกับการสอนเล่นไปด้วยในตัวคือกว่าเราจะได้บังคับตัวละครก็30นาทีไปแล้วแต่ไม่ใช่แค่นั้นครับการบังคับตัวละครครั้งนี้ก็ยังเป็นการสอนเล่นและเป็นแค่ intro อยู่ดีและมันเป็นการบิวที่ดีมากๆมันเป็นบทเปิดที่เหมาะกับคนที่ชอบดูหนังมากๆถ้าเกิดคุณยิ่งชอบเรื่องแนวสายลับหรือว่า007เนี่ยมันเป็นอะไรที่อิ่มเอมมากๆแต่มันก็แอบยาวอยู่ดีครับเพราะมันมีช่วงที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเยอะมากๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงความยาวแล้วก็ cutscene ภาค3ยาวแล้วภาค4ยาวกว่าแต่ภาค5เนี่ยยาวสุดๆแต่ถ้าเกิดพูดถึง intro ภาค3ผมว่ามันยังยาวไม่เท่าภาค5ครับพอภาค5เนี่ยเล่า intro ล่วงหน้าเป็นเกมอีกเกมกันเลยทีเดียวเกม Metal Gear ออกมา2ภาคครับคือ Ground Zero และ Phantom Pain Ground Zero เนี่ยจะเอาเรื่องราวบทนำให้เข้าใจเนื้อเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่ Phantom Pain จะออกจริงๆเรื่องราวใน Ground Zero จะเล่าเรื่องราวของ Big Boss ที่ไปทำภารกิจพลาดและจบลงด้วยการเป็นเจ้าชายนิทราก่อนจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งในภาค 5 The Phantom Pain เป็นเรื่องราว 9 ปีให้หลังหลังจากที่เขาพบเรื่องราวสะเทือนใจมากมายและเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Venom Snake แล้วไม่ใช่แค่นั้นครับคือพอมันแยก intro เป็นอีกภาคแล้วแต่ว่าภารกิจแรกมันก็ยังยาวอยู่ดีครับในภารกิจ intro ของ Phantom Pain การเล่าเรื่องเนี่ยใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเต็มๆถึงมันจะไม่ใช่ cutscene อย่างเดียวเป็น gameplay ด้วยแต่ว่ามันก็ยาวมากๆสำหรับ intro อยู่ดีแล้วไม่ใช่แค่นั้นครับไอ้1ชั่วโมงเนี่ยสอนเล่นแล้วใช่ไหมแต่ภารกิจต่อๆไปมันก็ยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรที่ gameplay อยากจะให้เล่นอยู่ดีเราต้องเล่น รวมๆไปแล้วก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยกว่าเกมจะปลดล็อกทุกอย่าง ซึ่งถือว่านานมากๆครับ พูดเรื่องการปลดล็อกทุกอย่าง พูดถึง Monster Hunter ดีกว่า Monster Hunter เนี่ยเป็นเกมที่จะพาเราไปล่ามอนสเตอร์ในฐานะ hunter มืออาชีพ แต่สำหรับ Monster Hunter เนี่ยเราสามารถพูดได้เลยครับว่าเนื้อเรื่องของมันก็คือ intro หรือบทสอนเล่นของเกมนั่นแหละ โดย Monster Hunter ที่มีการเน้นเนื้อเรื่องภาคแรกคือ Monster Hunter World เกมเล่าเนื้อเรื่องยาวมากๆครับ น่าจะ 10-20 ชั่วโมง ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว แล้วเมื่อจบเนื้อเรื่องนี่แหละ ถึงจะถือว่าเกมเริ่มจริงๆ ใน Monster Hunter Wilds ก็เหมือนกันครับ เกมให้เราล่ามอนสเตอร์ไปจน end credit ขึ้นเนี่ยคือไปช่วยเด็กกลับบ้าน หาหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ครับ วนไป แต่พอ end credit ขึ้นเท่านั้นแหละทำให้รู้ว่า เฮ้ย เมื่อกี้หลอกเล่น intro ยังไม่จบ มีสอนเล่นต่ออีก คือขนาดขึ้น end credit ไปแล้วรอบหนึ่งเกมยังสอนเล่นต่อ แล้วก็มีให้เล่นไปอีกยาวๆ Red Dead Redemption ภาค 2 สุดยอดเกม Open World ธีมคาวบอย เรื่องราวของกลุ่มแก๊งในปลายศตวรรษที่ 19 เกมเล่าเรื่องราวของอาร์เธอร์มอร์แกน มือขวาของแก๊งที่ชื่อว่าแวนเดอร์ลิน กับหัวหน้าแก๊งที่มักจะมีแผนเสมอ เกมที่เป็นเกม Open World จาก Rockstar ที่ได้รับการยกย่องว่าดีมากๆ ทั้งการสร้างโลกการเล่าเรื่องและเพลง รวมถึงตัวละครที่เล่นได้อย่างสมบทบาท แน่นอนครับว่าพอมาอยู่ใน list นี้ intro หรืออารัมภบทมันต้องนานแน่นอน และไม่ได้นานธรรมดาครับ แม่งนานมาก บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ย มันเป็นเกม Open World ที่หลายคนคาดหวังว่าจะได้เข้าไปโลดแล่นในโลกของคาวบอย ถ้าเคยเล่น Open World ของ Rockstar มาก่อนส่วนใหญ่เวลาเปิดเกมมาแป๊บเดียว เราจะได้ไปผจญภัยใน Open World แล้ว แต่เกมนี้ไม่ครับ เกมนี้เปิดมาเนี่ย มันจะเล่าเรื่องเป็นโซนๆและเป็น chapter ครับ เปิดมาด้วยแก๊งเวนเดอร์ลินเนี่ยทำภารกิจผิดพลาดและถูกไล่ล่าฆ่าหัว จนต้องหนีไปบนภูเขาหิมะที่มีสภาพอากาศอันเลวร้าย เปิดเรื่องมาเหมือนหนังเควนตินเลยเล่าตอนหนีมาแล้วอะไรแบบนี้แล้วก็ค่อยๆเล่าเรื่องราวผ่านบทสนทนาของตัวละครเอา เหมือนเกมตั้งใจจะทำให้เรารับรู้ถึงความยากลำบากครับ เราต้องเดินทางผ่านหิมะที่มันสร้างความยากลำบากให้คนเล่น ให้คนอินกับความยากลำบากของคนเล่น แล้วเราต้องอยู่กับเนื้อเรื่องส่วนนี้นานมากๆ น่าจะต้องมีคนแอบหาวกันบ้างกับเนื้อเรื่องช่วงนี้ ผมอะโรคสมาธิสั้นกำเริบเดินเดินไปแล้วมันไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่รู้สึกแบบอึดอัดยังไงก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าพอเล่นไปสักพักเนี่ย เราจะเข้าใจครับว่าเกมมันพยายามจะปูเนื้อเรื่อง ให้เราอินกับทุกตัวละครทุกเรื่องราว พยายามจะให้คนเล่นกลายเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งแก๊งนี้แบบไม่รู้ตัว แล้วพอมันเริ่มคลิก เนื้อเรื่องเริ่มเดิน เขาก็ค่อยๆเปิดโลกให้เราเล่น โลกมันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆทำอะไรได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วพออินแล้วอะแม่ง ทุกอย่างยังดีไปหมด บอกเลยครับว่าสมศักดิ์ศรีกับทุกรางวัลรวมถึงสมศักดิ์ศรีกับเวลาของเราแน่นอน เป็นเกมที่ดีมากจริงๆ พูดถึงเกมรางวัลอีกเกมดีกว่าครับ กับเกมนี้เลย ผมยกให้เป็นหนึ่งในเกม JRPG Turn Based ที่ดีมากๆหนึ่งเกม นั่นคือ Persona 5 เกมมีเนื้อหาตีแผ่สังคมเสียดสีสังคมเล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ย้ายมาเรียนในโรงเรียนในเมือง เพราะโดนทัณฑ์บนคุมประพฤติ แต่ด้วยความแฟนตาซีของเกมครับ เด็กหนุ่มกลายเป็นโจรที่เรียกตัวเองว่า Phantom Thief เข้าไปโลดแล่นในโลกของ Persona เพื่อแก้ไขจิตใจอันผิดเพี้ยนของผู้คน เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มีบทนำและการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างยาว คือกว่าเราจะเข้าใจเนื้อเรื่องกว่าเราจะเข้าใจ setting ของโลกกว่าเราจะเข้าใจระบบต่างๆของเกมมันก็จบคดีแรกไปแล้ว คือทั้งคดีแรกเนี่ยมันเป็นการสอนเล่นรวมถึงปูพื้น มันกินเวลาหลายชั่วโมงมากๆ แล้วระหว่างเล่นเกมมีการเล่า cutscene ที่เป็นอนิเมะสลับเป็นช่วงๆ เกมเล่าเรื่องราวของกลุ่มตัวเอกที่พยายามจะใช้พลังพิเศษเพื่อเปลี่ยนแปลงความคิดแย่ๆ ของคนอื่นในสังคม เกมนี้เป็นอีกเกมที่ถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเรากำลังดูเมะดีๆสักเรื่อง และที่สำคัญคือมันมีอนิเมะจริงๆด้วยใครสนใจลองไปหาดูได้ครับ Nier Automata เกม action adventure ที่เล่าเรื่องราวของโลกมนุษย์ ที่ถูกลุกรานจากกองทัพจักรกลจนมนุษย์ต้องหนีไปอยู่บนดาวอังคารแล้วสร้างกองทัพ android ขึ้นมากู้โลก และหลายพันปีต่อไปสงครามก็ยังดำเนินอยู่ ในเกมเราจะได้เล่นเป็น 2B Android สาวสวยที่ถูกส่งมายังโลกมนุษย์ เพื่อทำภารกิจ เป็นอีกเกมที่ผมมองว่า intro ทำออกมาได้ดีมากๆ มันน่าสนใจ intro ของเกมเนี่ยจริงๆ กินเวลาไม่นานครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น แต่มันมันมากๆ เป็นครึ่งชั่วโมงที่รู้สึกว่าเรื่องราวของมันน่าสนใจและจบไปด้วยในตัวได้ เปิดมาเกมจะเล่าอะไรนิดหน่อยแสดงให้เราเห็นว่าเบื้องบนได้ส่ง Android ออกมาจำนวนหนึ่ง ซึ่งมันเจ๋งตรงที่ว่าเกมเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบ gameplay ไปเรื่อยๆ ทั้งแอคชั่นแบบ Bullet Hell เกมยานยิง หรือเกม platformer คือมันเปลี่ยนมุมกล้องนั่นแหละ เป็นแอคชั่นที่เดือดเดือดมากครับ เราได้เล่นเป็น 2B และมี Android 9S คอยสนับสนุนทำภารกิจต่อสู้กับหุ่นยนต์ยักษ์ เกมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงให้เราสู้อะไรหลากหลายมากเป็นครึ่งชั่วโมงเป็น intro ที่มันมากๆ และมีครบทุกอารมณ์ ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยถึงมันจะยาว แต่มันก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ ผมว่าคนที่ได้เล่นเกมนี้ครั้งแรกเจอ intro นี้เข้าไปเนี่ย มีหัวใจสูบฉีดแน่นอนแล้วจบแบบ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอแต่ก็นั่นแหละครับ Assassin's Creed Shadow เกมที่หลายคนบ่นๆด่าๆและดราม่ากันอยู่ เกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่ intro ยาวเหมือนกัน โดยเกมเล่าเรื่องราวของยาสึเกะและนาโอเอะแต่ว่ากว่าจะเปิดปลดล็อกทุกอย่าง ให้เราได้สลับตัวละครให้ได้ทำนู่นทำนี่ ก็ใช้เวลาไปเกิน 10 ชั่วโมงแล้วซึ่งนานโคตรๆเพราะงั้นจะนับว่านั่นเป็น intro ก็ไม่ผิดอะไร ด้วยเกมนี้เนี่ยเปิดมาเราจะได้เล่นเป็นยาสึเกะครับ ชายผิวดำที่เดินทางมากับมิชชันนารีแต่เข้าไปถวายตัวให้โอดะโนบุนากะ ไม่รู้โดนเส้นอะไรเข้าไปโอดะถูกใจเอามาเป็นลูกน้องแล้วก็สนิทกันมาก ถึงขั้นไปรบด้วยกัน พาไปบุกหมู่บ้านชิโนบิจนราบคาบแล้วไล่ฆ่าฟันคนอย่างเมามันไปพักใหญ่ ก่อนเกมจะตัดให้เราเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่านาโอเอะแล้วเราก็จะเล่นเป็นนาโอเอะยาวไปเลย โดยนาโอเอะเป็นตัวละครที่เอาชีวิตรอดมาจากหมู่บ้านนั้นได้ครับ แล้วก็ต้องทำภารกิจตามหาของที่ถูกขโมยคืนมาตามคำสั่งเสียของพ่อ แล้วตอนนั้นเราก็จะได้เล่นเป็นนาโอเอะครับ ซึ่งมันใช้เวลายาวมากๆ แล้วแต่ความช้าเร็วของคนเล่น 10 ถึง 13 14 ชั่วโมง แล้วแต่นั่นแหละครับ ใช้เวลานานมากกว่าเกมจะปลดล็อกยาสึเกะมาให้เล่นและให้เราสลับได้ตามอิสระสำหรับผมเนี่ยเกมสนุกมากนะครับ แต่น่าเสียดายที่หลังจาก 10 ถึง 15 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันจะซ้ำๆเดิมๆครับ เพราะว่าคอนเทนต์ทั้งหมดเราเล่นไปหมดแล้ว เราจะได้ทำอะไรแต่ซ้ำๆเดิมๆมันทำให้เบื่อค่อนข้างเร็วหลังจากนั้นครับปิดด้วยเกมนี้ดีกว่าครับ กับเกมระดับตำนานของวาวที่เล่าทีไรก็คิดถึงทุกที กับเรื่องราวของกอร์ดอนฟรีแมน นักวิทยาศาสตร์ของสถาบันวิจัยแบล็กเมซ่าที่ตื่นมาทำงานสายแล้วก็ทำเอเลี่ยนบุกสถาบันพาความซวยมาสู่เพื่อนร่วมงาน แล้วก็ยังต้องซวยต่อสู้กับเอเลี่ยน เพื่อออกจากสถาบันวิจัยแห่งนี้ให้ได้ มันเป็นเกมที่เปิดศักราชความฮอตให้กับ MFPS ที่ผสมผสานการเล่าเนื้อเรื่องออกมาได้เป็นอย่างดี เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเกมยิง มันจะไม่ค่อยมีการปูอะไรเท่าไหร่ครับ มันจะเปิดมาแล้วก็ยิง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 เลย แต่ Half-Life เนี่ยดันมีเนื้อเรื่องแล้วก็โดดเด่นมากๆ และยาวมากๆด้วยขึ้นอยู่กับการเล่นของแต่ละคน ที่บอกว่ายาวมากๆจริงๆ ก็ไม่ได้ยาวเท่าเกมก่อนๆหน้านี้ที่พูดมาหรอกครับ แต่ว่าในความทรงจำของผมมันยาวมากๆ เกมมันจะเปิดตัวมาด้วยกอร์ดอนฟรีแมนนั่งรถรางมาที่สถาบันวิจัย ลงมาแล้วก็เดินไปนู่นมานี่ทักทายกับคนนั้นคนนี้ บรรยากาศการเริ่มงานแบบชิลๆทั้งที่ตัวเองมาทำงานสาย สถานที่ทำงานก็ดูดี ผู้คนเป็นมิตรคุยกันอย่างสบายใจ ยิ่งถ้าเกิดในเวอร์ชั่น Black Mesa ที่เป็นการรีเมคขึ้นมา จะมีบทสนทนาสร้างความอินให้กับผู้เล่นอีกเยอะ แบบทุกคนรู้จักกันหมด เอาจริงๆมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นมั้งครับ แต่ตอนที่ผมเล่นครั้งแรกผมไม่รู้เหมือนกัน เล่นไม่เป็นเดินมั่วชนนู่นชนนี่คุยกับคนนู้นคนนี้ก็จะได้เริ่มจับปืนจริง ๆ มันนานมากๆ เรียกว่าอาจจะอยู่ที่ความทรงจำแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับเกมสมัยนั้นมันก็ยาวจริงๆแหละครับ แต่ว่ามันเป็นฉากเปิดเรื่องที่ดีมากๆ และนำเราเข้าสู่โลกของ Half-Life ได้อย่างแนบเนียน และเกมพวกนี้แหละครับ คือเกมดังที่มี intro หรืออารัมภบทก่อนเข้าเนื้อเรื่อง ยาวใช้ได้ บางเกมเลือกที่จะเล่าเนื้อเรื่องแบบยาวๆผสมกับ gameplay บางเกมก็เป็น cutscene ไปเลย หรือบางเกมก็เป็น gameplay เดือดๆและถึงแม้ว่าที่พูดมาทั้งหมดมันจะยาว แต่มันก็เป็นการนำเราเข้าสู่โลกของเกม ด้วยรูปแบบการเล่นรูปแบบการเล่าเรื่องที่ต่างกันออกไป เรียกว่าพามาดูกันครับว่า intro ที่เขายาวเนี่ยทำยังไงถึงมัดใจคนเล่นได้ เพราะมันเป็นความประทับใจแรกของผู้เล่นอยู่แล้วแหละ ที่ทำให้รู้สึกว่าจะเล่นเกมต่อไปไหม ยิ่งยุคนี้เล่นไม่ถึง 2 ชั่วโมงใน Steam คืนเงินได้นี่คือ ต้องมัดใจคนเล่นให้อยู่ ยิ่งถ้าคนเล่นไม่เคยเล่นแฟรนไชส์นี้มาก่อน intro นี่แหละจะเป็นตัวตัดสิน ซึ่งบางครั้งเกมเทพๆหรือซีรีส์ดังๆ ก็ไม่ได้มี intro หวือหวาอะไรเหมือนกัน บางทีหาวเลยด้วยซ้ำเพราะของจริงมันอยู่หลังจากนั้นและคนสร้างมั่นใจว่าแฟนเกมของเขาจะเล่นไปถึง อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ อยู่ที่คนเล่นแล้วแหละว่าจะมองเรื่องนี้ยังไง วันนี้ผมเอามาเล่าให้ฟังคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้สำหรับวันนี้ผม mheegamer ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบฝากกด subscribe ด้วยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ